การประเมินผลการปฏิบัติงานครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวพนิดา ถางโพธิ์ ตำแหน่งพนักงานราชการ หนึ่ง เล่มรายงานผลการปฏิบัติงานย้อนหลัง หก เดือน สอง แบบข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ สาม คลิปวิดีโอการปฏิบัติการสอนนักเรียนที่สอดคล้องกับแผนการสอนเฉพาะบุคคล ไอ ไอ พี ห้า สรุปโครงการกิจกรรมต่างๆที่รับผิดชอบ หก การจัดการเรียนการสอน เจ็ด งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ขอบคุณค่ะ